โอเคมาครับทุกคนวันนี้ลุงตู่จะพาเพื่อนๆครับ มาดูนักเรียนของลุงตู่ครับวันนี้มาเรียนสูตรขนมครกกันครับเดี๋ยวจะถามว่ามาจากที่ไหนกันเนาะเพราะว่าเคสนี้บอกว่าลุงตู่ประทับใจมากๆเลยเพราะเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับนะประทับใจมากๆเดี๋ยวจะมาถามกันว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างขนมครกวันนี้เรียนเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก ขนมครกอร่อยมากกลมกล่อมค่ะ
นะกล้อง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 หันกล้อง
กลมกล่อมค่ะ อร่อยสุดยอดเลย
ดูกล้องหันหน้ากล้องดูหันหน้ามาอย่างนี้ดิ มาทางนี้เหรอ มืดใช่ไหมอ่าอ่า
อ่า อร่อยมากค่ะกลมรสชาติกลมกล่อม
ไงไงจ้าเป็นไงอ่ะ ถือมาถือมาถือมาอ่าถือมา
สุดยอดเลยค่ะ ขอให้ทุกคนมาเรียนนะคะต
นะ
ต่ออาชีพต่อ ต่อยอดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูทางดูทางก่อนเดินทางมาจากไหน
เดินทางมาจากบุรีรัมย์ค่ะ
โอ้โหดูดิมาจากบุรีรัมย์ตั้งแต่เมื่อคืนนะเดินทางเมื่อคืนใช่ไหมเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ
ลุงตู่นะไม่เรียนออนไลน์ก็ไม่เรียนครับอยากจะเรียนตัวตัวอยากเจอลุงตู่
ไม่อยากเรียนออนไลน์ค่ะ อยากเจอตัวต่อตัวค่ะ
เนี่ย ปลื้มมากปลื้มมากเลยเดินทางเมื่อคืนลุงตู่ก็เป็นห่วงด้วย
ลุงตู่น่ารักมาก คุณป้าก็น่ารัก
ลุงตู่ก็เป็นห่วงด้วย
สอนแบบไม่กักค่ะมาเลยค่ะ
ไปดูผลงานดูผลงานเป็นไงบ้าง
ผลงานสุดยอดเลยค่ะ
เป็นไงผลงาน เห็นไหม
นี่ค่ะ แล้วก็นี่อีกเยอะแยะเลย
เป็นไงดูไปดูโน่นโน่นโน่นพาดูไปดูดู
เป็นถาดเลยค่ะ อร่อยมาก
เห็นไหม
อร่อยมากเลย
ไม่ยากกันไหม
ดีใจที่ได้เจอค่ะ ดีใจที่ได้เจอเพจนี้ค่ะ
อ่าไม่ไม่ไม่ยากใช่ไหมไม่ยากเนอะ
ไม่ยากค่ะไม่ยาก
เนอะเป็นไงเป็นไงวันนี้คนนี้ที่คุยเลย
เอาคนนี้กำลังตั้งใจทำ
โอเคนะครับเพื่อนๆถ้าหากว่าเพื่อนสนใจนะครับอยากมาเรียนนะอยากจะมาเรียนได้ก็เรียนได้ที่ไหนครับติดต่อได้ที่ไหน
เอ่อ เพจขนมครกลุงตู่จ้า
ลุงตู่ต้องแคะค่ะอร่อยต้องแคะค่ะ
เออเอออ่ะ อ่ะฝากร้านไหมฝากร้านไหมฝากร้านไหมเผื่อที่ไหน ฝากร้านฝากร้านฝากร้าน
อยู่โนนสุวรรณค่ะ อำเภอโนนสุวรรณขอให้ทุกคนมาชิมนะคะ
ได้
อร่อย
เดี๋ยวเปิดร้านขายใหม่เดี๋ยวตู่จะบอกนะโอเคนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับอยากมาเรียนก็มาเรียนได้นะครับก็จะมาคิดน้ำนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ